นะคะ สวยมากรุ่นนี้มี 38 ถึง 46 เดี๋ยวดาจะให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆด้วยนะคะ จะให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆด้วย ดาใส่อยู่คือสีออกกาแฟนะคะ เรียกว่าสีกาแฟนะ จะเป็นบอกออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ตัวลูกไม้นะคะ จะเป็นลูกไม้เนื้อ cotton อย่างดีนะคะ เป็นงานลูกไม้ที่เกรดดีที่สุดนะคะ ในประเทศไทยดาคิดว่า อันนี้คืองานที่ลูกไม้ cotton เกรดดีที่สุดนะคะ เพราะว่าการทอนะคะ จะทอด้วยความแน่นนะคะ จะไม่ยุ่ยนะคะ จะไม่ย้วยแล้วก็ไม่เป็นขุย อันนี้ confirm เลยเพราะว่าลูกค้าสั่งไปซื้อไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ในตู้เสื้อผ้าของแม่ดาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันเป็นงาน cotton เกรดดีนะคะทำไมราคามันสูง เพราะมันเป็นงาน cotton เกรดดีค่ะลูกค้านะคะ ใส่ไปไม่อายใครนะคะ รหัสชอชิงกอไก่1ชอชิงกอไก่1สีชมพูนะคะ รุ่นนี้ตัวคอเสื้อจะเป็นคอถังนะคะคอถังเนี่ยเวลาใส่ออกมาเนี่ยจะเป็นทรงที่เรียบร้อยที่สุดเลยนะคะ คอเขาจะขึ้นมานิดนึงนะคะ จะปีนขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ปีนขึ้นคอนะ แต่อยู่ระดับขอบคอพอดีนะคะ และทำเป็นงานซีทูแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ มีความเป็นสีชมพูกะปินะคะ จะเป็นสีชมพูตุ่นๆอ่อนๆ สามารถใส่ได้ match กับหลายลุคมากๆ วันนี้ดาใส่กับผ้าถุงที่เป็นสีโทนเข้มมากนะ จะเป็นออกแบบน้ำเงินกรมออกไปทางแบบกึ่งดำๆเลยนะคะ เนี่ยก็ยังใส่ตัวนี้ได้เห็นไหมคะ คือมันมีความแบบ สวยสุภาพนะคะสำหรับทรงเนี้ย คือเวลาก้มหรืออะไรก็แล้วแต่รุ่นเนี้ยคอเขาจะไม่ กว้างเนาะมันจะทำให้เราดูแบบเรียบร้อย สามารถใส่ไปทำบุญไปวัดไปเที่ยวได้หมดเลย แล้วก็ลุคนี้จะบอกว่าเป็นลุคที่เรียบร้อยและสวยมาก ตัวเสื้อจะเข้ารูปเล็กน้อยนะคะ เป็นมาตรฐานของสาวไทยเลยนะคะ ความยาวของตัวเสื้อ 22 นิ้วค่ะ ความยาวของตัวเสื้อ 22 นิ้ว ดาใส่อยู่ไซส์3 40 นะคะ มันมีตั้งแต่ 38 40 42 44 และ 46 นะคะ ใหญ่สุดคือรอบอก 46 นะคะ คนใส่ต้องไม่เกิน 44 นะคะ ใส่ไซส์ 46 นะคะ ดารอบอกเท่าไหร่ ดารอบอก 36 เอว 32 สะโพก 40 ค่ะ เป็นคนมีเนื้อเยอะมากๆนะคะ ต้นแขนใหญ่เห็นไหมนะคะ ต้นแขนใหญ่เห็นไหมคะ นี่แต่รุ่นนี้ใส่ออกมาเป็นไงคะ คือเป๊ะนะคะ เพราะว่าทรงเขาเป๊ะ แล้วทรงคอถังเนี่ยเป็นทรงที่แบรนด์ Pink Boutique ขายดีมากๆ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เป็นทรงที่ขายดีมากๆ อันดับหนึ่งเลย สวมยังไงนะคะ รุ่นนี้คือ